สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะพี่น้องค่ะมาอีกแล้วเนาะมาอีกแล้วค่ะ มีเรื่องทุกข์ใจค่ะ มีเรื่องทุกข์ใจเท่าใดก็จะมาก็จะมาหาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ตลอดเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะมื้อนี้อยากจะมาอัปเดตด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อัปเดต ชีวิตของลูกเลี้ยงค่ะ ว่าเป็นจังไดตอนนี้ยังอยู่กับแม่สมศรีบ่หรือว่าเพิ่นออกไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเด้อค่ะเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีเนี่ยเด้อค่ะเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของแม่สมศรีแน่เด้อค่ะเด้อรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปค่ะมาค่ะ เข้าเรื่องเลยเนาะค่ะ ตอนนี้ลูกชายพ่อใหญ่คลิปก่อนที่บอกว่าเพิ่นได้แฟตเนาะพี่น้องค่ะที่เพิ่นได้แฟตก็บ่แม่นว่าได้แล้วก็สิย้ายออกไปได้เลยเด้อพี่น้องค่ะ ตอนนี้ลูกชายพ่อใหญ่ก็คือลูกเลี้ยงแม่สมศรีเพิ่นก็ยังอยู่บ้านเดียวกันกับแม่สมศรีอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะก็ยังบ่ฮู้ว่าตอนใดเพิ่นสิย้ายออกไป ทางรัฐบาลอ่าบอกเพิ่นมาว่าเพิ่นได้แฟตแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้กุญแจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันก็เป็นไปตาม step by step เนาะอ่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้กุญแจมื้อใดบ่อาทิตย์หน้าก็อีกสองก็อีกอาทิตย์ถัดไปก็อีกสองอาทิตย์พุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านเดียวกันก็ยังแบบอ่อนอัวกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องแม่สมศรีก็ไปเฮ็ดงานทุกมื้อกลับมาก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวให้ให้ลูกเจ้าของกินนำให้พ่อใหญ่กินนำให้ลูกเพิ่นกินนำก็เป็นอยู่แบบนี้บ่ยังวนเวียนอยู่แบบนี้ใช้ชีวิตอยู่นำกันแบบนี้สองเดือนกว่าๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะมันก็อุกอั่งใจเฮาเด้ค่ะ เป็นหยังคือว่าอุกอั่งใจเฮาบ่แม่นว่าเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายเด้อค่ะก็บ่อยากให้ผู้ใดมาตีหน้าว่า เป็นแม่เลี้ยงใจร้าย แต่ว่าบางเที่ยเฮาบ่มีความเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องค่ะเฮาอยากจะเฮ็ดอิหยังเฮาอยากจะเฮ็ดอิหยังอยู่ในบ้านก็จั่งที่เคยบอกไปล่ะค่ะว่ามันอุมันอุกอั่งใจก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าออกมาได้แบบใดเพราะว่าแม่สมศรีก็เป็นคนกลางคันสิเว้าออกไปก็เหมือนน้ำท่วมปากเด้อพี่น้องค่ะอ่า อันนั้นก็ลูกชายพ่อใหญ่อันนี้ก็พ่อใหญ่คันคันเว้าหลายก็ย้านก็ย้านว่าไปเสียน้ำใจพ่อใหญ่ก็บอกพ่อใหญ่อยู่ แต่พ่อใหญ่ก็บอกว่ากะเทื่อนี่ล่ะสิเป็นเทื่อสุดท้ายที่ได้ซอยก็เป็นเทื่อนี่ล่ะ ถ้าเขาได้แฟตแล้วเขาก็จะบ่บ่มาบ่มาขอที่พักพิงนำเฮาแต่ก็เคยบอกพ่อใหญ่ก็บอกพ่อใหญ่อยู่ว่าอยู่ต้องบอกลูกอยู่จั่งซี้จั่งซี้เวลามีเงินน่ะให้เก็บ คือลูกพ่อใหญ่นี่ แม่สมศรีขอเว้าซะ ตอนมีเงินน่ะใช้เงินเมื่อเปิบ นี่แหละค่ะ ชีวิตคนเฮาเนาะคันเฮาบ่คันเฮาบ่เอิ้นว่าอิหยังอ่าฉุกละหุอีหลีเฮาสิบ่ฮู้เลยว่าเงินน่ะ มันสำคัญเด้อพี่น้องค่ะ มันก็สำคัญอยู่ค่ะสำคัญในอีกบทบาทหนึ่งคือช่วงที่เพิ่นมีเงิน เพิ่นก็สิใช้ซื้อนั่นซื้อนี่เพิ่นบ่เก็บเด้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่เคยได้คิดว่ามื้อหนึ่งสิถูกเมียไล่ออกจากบ้าน แบบที่ว่าเพิ่นบ่กลับไป นี่บ่แม่นเที่ยแรกเด้อพี่น้องค่ะ นี่บ่แม่นเที่ยแรกที่เพิ่นถูกเมียไล่ออกจากบ้าน เพิ่นก็เคยมาขออาศัยอยู่กับแม่สมศรีกับพ่อใหญ่นี่หลายเที่ยแล้วแต่ว่าแต่ก่อนนั้นที่อ่าเที่ยละคืนสองคืนแม่สมศรีก็พออะลุ่มอล่วยได้บัดตานี้เที่ยนี้เพิ่นลูกพ่อใหญ่อ่ะเพิ่นตัดสินใจว่าเพิ่นจะบ่กลับไปแล้วถ้าเพิ่นกลับไปหาเมียเพิ่นเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าในวันข้างหน้าน่ะเมียเพิ่นสิไล่เพิ่นออกจากบ้านอีกบ่คราวนี้เพิ่นก็เลยตัดสินใจว่าเพิ่นจะขอบ้านรัฐบาลขอบ้านขอแฟลตรัฐบาลแต่ว่าขอบ้านรัฐบาลน่ะพี่น้องคะมันยากค่ะบ้านรัฐบาลน่ะมันขอยากกันเฮาบ่แม่นว่าอยู่ในเขตที่สำคัญอยู่ในเขตที่แบบว่าลำบากอีหลีรัฐบาลเขาจะบ่ให้บ้านค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยไปลงชื่อขอแฟลตก็เลยได้แฟลตรัฐบาลพ่อใหญ่เพิ่นก็มาบอกมาสอนลูกเพิ่นทีหลังก็เคยบอกแล้วว่าตอนนี้เงินก็บ่มีก็มาอยู่ก็มากินนำพ่อนี่แหละค่ะก็มายิ่งทุกวันนี้นะคะพี่น้องคะอีหยังก็แพงอีหยังก็แพงแล้วพ่อใหญ่ก็มาลงพ่อใหญ่ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังไดก็มาลงแต่กับแม่สมศรีว่าเออให้เฮาประหยัดเด้อประหยัด <laughs> แม่สมศรีก็น้ำท่วมปากเด้อค่ะก็อยากสิใส่พ่อใหญ่เพิ่นด้วยกันเพราะว่าเฮาอยู่กันสี่คนเฮาฮู้ว่ามื้อนี้กับข้าวเฮาเฮ็ดมื้อนี้มันพอสำหรับสี่คนเด้อค่ะแต่ว่าคันเพิ่นมีลูกเพิ่นเข้ามาลูกที่เพิ่นเข้ามาเฮาก็ต้องเฮ็ดเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะสำหรับลูกเพิ่นกินเนาะก็สำหรับเพื่อลูกเพิ่นกินนำนั่นล่ะค่ะบัดนี้เฮาไปช้อปปิ้งเนาะเฮาก็จ่ายหลายกว่าเก่าพ่อใหญ่บอกว่าเอ้าอาทิตย์นี้คือช้อปปิ้งหลายกว่าเก่าเอ้าก็สิบ่ช้อปปิ้งหลายกว่าเก่าได้จั่งใดก็อยู่มีลูกอยู่เขามาอยู่นำเนาะอยู่สิให้มากินซ้ำเก่าสิให้มายอมกินจั่งซี้มันก็บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นั่นแหละก็เว้าก็อธิบายบอกพ่อใหญ่ไปเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็บ่ปากเด้อค่ะเพราะว่าแม่สมศรีนี่สิเป็นคนรับผิดชอบเรื่องช้อปปิ้งชอปหยังเนาะสิรู้ว่าอันนั้นต้องซื้อเข้ามาในบ้านมื้อนี้ต้องเฮ็ดเมนูอีหยังนี่ก็ต้องมาลงกับแม่สมศรีตลอดนี่แหละค่ะอยากจะมาเว้ามาบอกอยากจะมาระบายระบายออกไปในสิ่งที่ตัวเองอัดอัดอั้นตันใจน่ะนะพี่น้องคะนี่ก่อนไปเฮ็ดงานเด้อค่ะพี่น้องอ่าแล้วมื้อใดลูกพ่อใหญ่เพิ่นสิย้ายออกไปก็ยังบ่ฮู้ค่ะพี่น้องคะยังบ่ฮู้ว่าคันเพิ่นได้กุญแจกุญแจแฟลตมาแล้วคันได้กุญแจมาแล้วก็บ่แม่นว่าสิย้ายออกไปได้เลยเด้อค่ะก็ต้องไปเบิ่งว่าแฟลตที่เพิ่นได้น่ะเป็นแฟลตที่ได้แบบว่าเป็นห้องโล่งๆเปล่าๆบ่มีอิหยังบ่มีเครื่องอุปโภคบริโภคในนั้นเฮาต้องซื้อใหม่ค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็วางแผนไว้แล้วเออเดี๋ยวโซฟาเดี๋ยวเดี๋ยวตู้นั่นตู้นี่ก็สิก็สิเอาไปให้ลูกเพิ่นอะแม่สมศรีก็เริ่มก็เริ่มแบบว่าบ่พอใจแล้วบ่พอใจแล้วลูกอยู่ใหญ่ขนาดนี้แล้วอยู่เป็นหยังคือบ่ปล่อยให้เขาปล่อยให้เขาเขาเอิ้นว่าอิหยังน้อสิเว้าสิใช้คำเว้าว่าจั่งใดน้อพี่น้องค่ะปล่อยให้เขาหาเองติล่ะอยู่สิมานี่จะห้าสิบแล้วจะมาให้พ่อประเคนให้ทุกอย่างมันก็บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะเลี้ยงลูกบ่ฮู้คันเลี้ยงลูกบ่ฮู้จักใหญ่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะอยู่สิมา บ่แม่สมศรีบ่ฮู้ว่าสิใช้คำใดเนาะพี่น้องคะคันสิใช้คำแรงไปก็สิว่าแม่สมศรีอีก แม่สมศรีก็เป็นคนกลางนะคะเว้าอีหยังในสิ่งที่แม่สมศรีเว้าได้ล่ะค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะก็มาลุ้นก็มาลุ้นนำกันกับแม่สมศรีว่าตอนไหนเพิ่นจะออกไปของก็เต็มอะหยะขอขอใส่คำว่าอะหยะนะคะก็อยู่ทางล่างก็มีของเพิ่นที่เมียเพิ่นขนมาให้เด้อค่ะพี่น้องก็ขนมาให้ก็ก็ซ้ำว่าเฮาย้ายบ้านน่ะเนาะเทิงเอามาไว้ในห้องเทิงเอามาไว้ทางล่างแล้วแม่สมศรีน่ะ มันเฮ็ดให้เฮาแบบ เขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะบั่นทอนจิตใจเฮาเด้เฮามักบ้านโล่งๆเด้อพี่น้องเฮามักบ้านโล่งๆเฮากลับมาจากเฮ็ดงานเอาอันนั้นก็วางบ่ถูกหม้อง อันนี้ก็วางบ่ถูกหม้องคันเฮาสิไปจ่มไปบอกทุกมื้อมันก็บ่ได้เด้พี่น้องค่ะเพราะว่าต่างคนต่างใหญ่กันแล้วเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอยากจะมาเว้ามาบอกก็มาลุ้นนำกันก็มาลุ้นนำกันว่าตอนใดเพิ่นจะย้ายออกไปเนาะเฮาก็อุกอังใจมาในเดือนสองเดือนนี่บอกเลยว่าแม่สมศรีบ่มีความสุขเลยค่ะ อยากจะมาเว้าอยากจะมาระบายออกไปเด้อค่ะเด้อนี่แหละค่ะ ก่อนที่จะไปเฮ็ดงานมื้อนี้ค่ะ ถ้ามีคำทันใส่คำเว้าคำใดบ่สุภาพประการใดแม่สมศรีต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ต้องขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรี ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พูดวกไปวนมา ไม่มีสคริปต์นี่แหละค่ะ ตัวตนของแม่สมศรี ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ